พ้อเห็ด โอ้ย หมู่นี่แม่ เห็ดเกิดอย่างสวยเลยเด้อพุ้นน่ะ อย่างหลายพุ้นน่ะ ออกรอบนี้ก็ได้ ก็สวัสดีกันตอนสวยๆ เด้อพี่น้อง นี่ก็มาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาหาอยากหากินลงท่งลงทาคือเก่าละพี่น้อง มาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดเผิ้งขม มาเก็บนำนาเจ้าของหม่องเก่าหม่องเดิมเด้อ สิพาย่างลงมาหาทางใต้ก่อน คาดว่าคือสิได้นำเลาะนี่ล่ะ พ้อแล้ว พ้อแล้ว พ้อเห็ด ดอกแรกแหกหมานอย่างสวยเลยพี่น้องพุ้นนะ ได้สิตัดออกประมาณนี้เด้อ ตัดขาเห็ดพี่น้อง คือเอาจังซี่ก็คือแล้วเลย บ่ได้เอาไปซ่อมไปแซมเด้อ มีเหยียบมุนอีหลี เหลือซ้ำนี่ล่ะ เพิ่นออกกิโลปลาก็บ่ค่อยเห็นเด้อ โอ้ อย่างสวยเลยเขา เห็ดหนวดนี่แม่ เห็ดเทื่อนี่ ดอกขาวเลย เห็ดออกใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง ออกเรื่อยๆ นายายออกเรื่อยๆ มีให้เก็บเกือบทุกมื้อ ตัดหญ้าไว้แล้วเด้อ ตัดหญ้าไว้แล้วอย่างดี สิบ่ได้ไข่พีหญ้าปานใดรอบนี้ ยายก็ตัดหญ้าไว้ซะก่อน โอ้ เห็ดพุ้นน่ะ เห็ด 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 เห็ดเกิดอย่างสวยเลยเด้อพุ้นน่ะ อย่างหลายพุ้นน่ะ ออกรอบนี้ก็ได้ พี่น้อง ลุ้นมาตามนำยายเด้อ เห็ดออกใหม่เรื่อยๆ กาว่าสิเบิดก็มีได้เก็บอยู่เรื่อยเด้อจ้ะ กาว่าสิห้วยสิขาดกะฝนกะตกมากะเกิดอีกคือเก่า อยู่นำนายายนำนาเจ้าของ นำคูนาพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่หึม นำคูนาก็เริ่มเกิด ถ้าฝนเล็งๆ ก็เกิดคือเก่า ตาสิขวม เห็ดนี่ เห็ดอย่างงามเลยเด้อ แต่ดอกงามๆ บ่ค่อยมีหญ้าดอกเด้อบัดนี้พี่น้อง ยายจ้างคนมา น้องชายล่ะมาตัดหญ้าให้ ตัดออกเลยประมาณนี้ เอาให้สะอาดเลย ขาเห็ดอย่างยาวเลย พอดีแกงเด้อพี่น้อง ซ้ำ สวยสวยสวย กะว่าสิเบิดคลิปก็มีคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าเด้อ เห็ดก็ออกมาเรื่อยๆ พี่น้อง มีซุมื้อ เห็ดนี่เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง ดอกน้อยโพดก็สิบ่เอา เพราะว่าน้อยโพดก็สิบ่มีหม่องกินพอส่ำใด โอ้ย ขา ท่าก็สั้นๆ เด้อพี่น้อง แต่ว่าไคแน่แต่เพิ่นบ่ค่อยมีหนามไม้ยาลาบเท่านั้นล่ะ พอตัดออกแล้ว คือก่อนๆ คลิปก่อนๆ ได้พีเอา พีเอาน้ำหนามนะพี่น้อง ขากะดำๆ จั่งซี้ก็บ่สามารถที่สิตัดแบบนี้ได้เด้อ ยายสิตัดทิ้งไว้เลยเด้อพี่น้อง เพราะว่ากินบ่ได้คือเก่าหม่องหั้น เอาเมือบ้านก็ได้ เอาเมือเฮ็ดคือเก่า ทิ้งอยู่นาเลย ดอกเห็ดดอกใดก็คิดว่าบ่สะอาด ยายสิบ่ได้เอาทิ้งใส่ตาเด้อพี่น้อง สิเอาอย่างสะอาดเลย จั่งซี้ละ อุ้ย หนามปัก หนามที่ตัดออกแล้วนี่ก็ปัก แข็งแข็ง หนามไม้ยาลาบ นี่ให้เก็บหม่องละดอกสองดอกอยู่ ออกดอกนี่ก็มาลุ้นมาตามนำกันเด้อ สิได้หลายส่ำใด ดอกส่ำนี้พอดีพอดี ย่างหามาเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง อุ้ย มาพ้ออยู่นี่ อุ้ย อย่างงามเลยพุ้นน่ะ จุ่มหนึ่ง สองสามจุ่ม โอ้ย กลิ้งลงน้ำ โอ้ย บ่ถนัดเด้อมือนี่พี่น้องเลย อ่ะ เป็นงะงะงะจังได๋บุ ตรงนี้ไคแน่ เห็ดก็เริ่มใหญ่เติบแล้วมื้อนี้ อันบ่เก็บก็อยากบ่มาพ้อพี่พ้อน้อง โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ย ดอกยังน้อยอยู่เด้อ พุ้นน่ะ ถ้าเอาไว้เก็บมื้ออื่นพี่น้อง ดอกน้อยอยู่กิน มันได้มีหม่องกินหลาย ถ้ามาหาเลือกเอาดอกใหญ่ๆ ย่างมาพี้ซะก่อน โอ้ เพียเพีย เอาพี้ซะก่อน โอ้ ยังงามเลย โอ้ สวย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  มา พี่น้อง โอ้ เห็ดออกรอบนี้งามคือกัน โอ้ย ออกหลายอยู่เด้อพี่น้อง มาได้ไง เห็ดเลย สวย ดอกนี่ถ้าบ่เก็บเอามื้อนี้ โอ้ย เผามื้ออื่นนี่ จุ่มนี่ ขาเพิ่นก็ดำๆ ต้องตัดออกหลายๆ นี่ พี่น้อง ดำอีหลีเด้พุ้นน่ะ โอ้ย ขาเปื่อยเบิด ตัดหนามออกแล้วผัดหนามปักมือเด้อพี่น้อง เนี่ย หนามเนี่ย หนามไม่ยาลาบ เห็ดคล้ายๆ ว่าเป็นเห็ดเฒ่าหน่อยเด้ รอบนี้ ถ้าเพิ่นออกดูๆ แล้วเพิ่นก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะ ขาก็โกนๆ เอาดอกสองดอกสามดอก เห็ดก็ออกอยู่ แต่ว่าดอกน้อยก็ยายสิบ่ทันได้เอา ถ้าเอาไว้เก็บมื้ออื่นเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ เพิ่นออกมาหลายอยู่ ที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งก็มี ถ้าดอกประมาณนี้ก็สิเอาอยู่พุ้นน่ะ ประมาณนี้เอาอยู่พี่น้อง ถ้าเป็นดอกซ้ำนี่ก็พอเอาอยู่ ขาตันๆ ขาโกนๆ ขาสั้นๆ พี่น้องนั่น อุ้ย เห็ด ขาเห็ดแม่ ปาด ไปเอากระตาตั้งมัน เพีย โอ้ย ออกอยู่จังไดนี่ โอ้ย ตอใหม่ตัวนี้ อุ๊ย เห็ดจ่งไว้ก็บ่ได้เด้อพี่น้อง เห็ดจังซี่ เห็ดเฒ่าน้อย ค่อยย่าง เพราะว่าสิเหยียบเห็ดอันดอกน้อย หย่องๆ มาพี่น้อง โอ้ มาพ้ออยู่นี่ กระตาฟังไว้ซะก่อน พุ้นน่ะ โอ้ย หม่องนี่งามคักงามแน่ พุ้นน่ะ เกิดน่ะ นี่ เงาหนึ่งน่ะ โอ้ย หัวหลุดซ้ำ นี่ขาน่ะ ขาดำๆ นี่ก็ต้องตัดออกเด้อพี่น้อง ตัดออกหลายๆ เวลาเอาไปลวกก็ค่อยยังสิได้งาม อันนี้บ่ทันได้ใหญ่ เอาไว้ก่อน โอ้ พ้อหมู่นี่ หวกมา มาพ้อหมู่นี่พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย หมู่นี่อย่างงามเลยเห็ดเนี่ย อุ้ย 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 ไม้ทับเพิ่น โอ้ พุ้นน่ะ เห็ดลักษณะนี้เห็ดเฒ่าหน่อย เห็ดดอกบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นออกเป็นจุ่มพุ้นน่ะ โอ้ อุ้ย เหี่ยแซวสะบัดนี้ เก็บเอาก่อน โอ้ย เห็ดออกอยู่ตีนน้ำ ถ้าบ่เก็บเอาก็สิเน่าถิ่ม นี่ ย่างมาเรื่อยๆ พี่น้อง มาหม่องนี้บ่ค่อยมี ไปเบิ่งพุ่นก่อน เบิ่งพุ่นทางพุ่น โอ้ มาหม่องนี้ก็เห็นดอกเดียว แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่ เอาไว้ซะก่อน เคิ่งกะต่าน้อยแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ความจริงแล้ว ใกล้สิเต็มตาแล้ว ลองหาไปสุดคูนี่สิได้เต็มตาบ่ มาลุ้นมาตามนำกันเด้อ นั่นมาพ้อสามดอก สามสี่ดอกพี่น้อง สามสี่ห้าดอกพุ้นละ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ อุ้ย เอาไว้ก่อน มันทันได้ใหญ่ มันมีสองดอก หาลางปีก็ออกหลาย หาลางปีก็ออกน้อย อู้ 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 ขวม ขวม โอ้ย เกือบตาขวมแล้วนี่เนาะ อุ้ย งอนนี่ เอาซะก่อน อ๋อ พี่น้อง จงไว้ก็บ่ใหญ่เด้อ นี่ลักษณะนี่ โอ้ย เห็ดคืองามแท้นี่ดอกนี่ พุ้นน่ะ ออกให้ สองดอกแล้วเอง อุ้ย อย่างขาวเลย ขาก็ยาวพร้อม ถ้าเพิ่นออกแล้วมีป่าไม้หุ้มขาเพิ่นสิยาว ออกอยู่ริมคูตัวนี้ โอ้ย ขาดำขาเน่าเบิด เพิ่นออกอยู่อันตีนน้ำ เลาะคะนาต่ำๆ มันก็มีน้ำแช่ฝนตกบัดนี้ ขาเพิ่นก็สิเปื่อย หญ้า ดึงเอาหญ้าจักหน่อย ดอกตันๆ จังสิได้แม่ นี่ ชึบ ว่ามันมากับฝน ฝนตกยามใดออกยามนั้น นี่เห็ดนี่แหละ ยูคานี่แหละที่ออกหลาย เห็ดแนวอื่นก็บ่มีเลยพี่น้อง เห็ดปวกแดก็เล็กน้อย โอ้ย หัวหลุดซ้ำ ดึงไม้ออกหัวหลุดซ้ำ มันเก็บเอาอยู่บ่ ขาเป็นเบาๆ เด้อหม่อง โอ้ เห็นอยู่บ่ โอ้ย น้ำปักมืออีกแล้ว สิแล้ว ขย้อนสิบ่ใส่ถุงมือเนาะ นี่ หัวหลุดหัวหล่อน โอ้ เพีย โอ้ย อย่างหลายเลย เกือบสมอย่างไกลพี่น้อง โอ้ย มึงเนี่ย โอ้ย สิบ่เต็มตาอยู่กับนี่หวา โอ้ย หมู่นี่แม่ สิแล้ว คันบ่เก็บเอากะเน่าเด้อนี่พี่น้อง เพราะว่าขาเพิ่นเริ่มน้ำซึมเข้าไปแล้ว ฝนเล็ง ฝนตกทุกมื้อเลย นี่เมื่อคืนนี่ละบ่ใครละแห้งนะ ขาดำ ดำแล้วก็ต้องได้ตัดออก เห็ดกำลังออกดอกบ่ทันใหญ่ โอ้ย ขาเน่าเบิดเลย ขาพี่น้อง โอ้ย ขาเน่า โอ้ย เห็ดเฒ่าน้อย ดอกบ่ใหญ่เด้อ ซ้ำ ออกหลายรอบแล้วก็บ่ใหญ่บาด ขาเอาบ่ได้แล้ว ได้แต่ดอก โอ้ ขาพี่น้อง ขายาวคักยาวแน่ ดอกก็สวย อุ้ย หัวหลุดซ้ำ อุ้ย เห็ดจุ่มนี่แม่ เกือบเป็นบ่ย่างมาทางนี้เนาะ บ่เก็บมื้อนี้ก็เฒ่าเด้อ มื้ออื่นพี่น้อง โอ้ อุ๊ย โอ้ย สิได้นั่งลงซะก่อน เจ็บแอวแล้ว นี่ มีดปาดออกเลย ดึงบ่ออกเลย มาวางนี่มาพ้อ โอ้ย อย่างสวยเลยพุ้นน่ะ ชึบ นะพี่น้อง งามงามงาม เห็ดหมู่นี่นะ เห็ดออกอยู่เลาะคู โอ้ย หกจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ยื้อเอาละสิหัวสักตัวนี้ ดอกงามคักงามแน่เด้อมื้อนี้พุ้นน่ะ อุ้ย คือเก็บยากแท้พี่น้อง เดี๋ยวมันก่อน มีดปาดเอาเลย เอาละเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายพามาหาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขมออกรอบใหม่เด้อ เต็มกะต่าน้อยพอดีเลย ดอกเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ เพิ่นเป็นเห็ดที่ชนิดที่สิบ่ค่อยใหญ่ปานใดซุมนี่ สิเป็นเห็ดเฒ่าน้อย นี่ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอาหอยมาใส่สมองนี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งต่อไปพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า